ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะหาท่านผู้ชมมา มาทำกันนะครับท่านผู้ชม สายยางแตกนะครับ สายยางรดน้ำแตกจะเป็น สายยางในในบ้านเราก็ตามนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือสายยางรดน้ำผมนะครับ สายยางรดน้ำที่ หักผมนะครับ ในป่าผักนะครับนี่นะครับ รอยมันแตกแตกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่มองว่าท่านผู้ชมก็คงเห็นนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ นะครับ นี่ รอยแยกอยู่เนี่ยนะครับเนี่ย ตรงพวกมือผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อมันแตกมันรั่วอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมจะไม่ต้องตัดนะครับไม่ไม่ไม่ต้องตัด ท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่ได้ให้ดูตอนน้ำพุ่งนะครับให้ให้ดูรอย รอยแตกรอยร้าวเขานี้ก็ได้นะครับนี่ ท่านผู้ชม คงเห็นนะครับนี่ปลายโป้มือผมนี่นะครับนี่ เนี่ยเป็นรอยอยู่เนี่ยโค้งๆเนี่ยนะครับนี่ นะครับ ไม่ต้องตัดนะครับเพียงท่านผู้ชมใช้สองอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ นี่ก็คือกาวร้อนนะครับกาวร้อน แล้วก็นี่คือโฟมนะครับโฟม โฟมเนี่ยใส่กาวร้อน จุกนะครับ อุดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมจะมาแนะนำและมาบอกวิธีไม่ต้องตัดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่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 ต้องไปใช้ยางในรัดอย่างนี้นะครับนี่ยางใน ยางในรถอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องใช้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปใช้ยางในรถอย่างเงี้ยนะครับท่านท่านผู้ชม ใช้ยางยางในรถพันเนี่ยผมผมไม่ได้สาธิตให้ดูผมไม่ได้ให้ดูนะครับ ผมผมไม่มีเลยนะครับไม่ไม่ไม่มีเลย อย่าไปใช้อย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมไปใช้สายยาง หรือยางในรถมอเตอร์ไซค์เก่าหรือยางรถจักรยานยางอะไรก็แล้วแต่ยางรถยนต์เนี่ยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปใช้ยางรัดหรือยางพันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม พอแดดร้อนเข้าปั๊บนะครับ ตรงที่เรารัดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมตรงที่เป็นรอยเนี่ยนะครับตรงที่เป็นรอยที่เรา เอาสายยางพันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม สายยางมันจะโดนบีบเข้านะครับ มันมันจะโดนบีบเข้าเนื่องจาก แรงดันของแรงรัดของยางนะครับท่านผู้ชม จะทำให้ รูสายยางเราเล็กลงนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันจะด้านนะครับน้ำน้ำมันด้านเขาเรียกว่าน้ำมันด้านนะครับท่านผู้ชม ไม่ไม่ไม่ต้องไปใช้ ยางยางในรถพันนะครับ ให้ท่านผู้ชมใช้เพียงสองอย่างนี้นะครับ เพียงสองอย่างนี้ ใช้กาวร้อนกับ โฟมนะครับโฟม ตอนผมตอนผมทำอาจจะไม่เห็นนะครับท่านท่านผู้ชม ตอนผมทำอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะผมไม่มี คนถ่ายทำนะครับคนไม่ไม่มีคนถ่ายทำให้นะครับ ก็เราใช้กาวร้อนนะครับท่านผู้ชม นี่ผมใช้มือเดียวให้ดูก่อนนะครับ ใช้กาวร้อนเทลงไปเลยนะครับนี่ หยอดลงไปนะครับ ให้ให้ฮับกับแผ่นโฟมนะครับท่านผู้ชมนี่ผมมือเดียวนะครับมือเดียว ให้ให้แผ่นโฟมนี่ละลายนะครับ เราเราเราประโยชน์กับ ละลายแผ่นโฟมนะครับนี่ มันอาจจะขลุกขลักนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะเห็นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สายแผ่นโฟมจุกนะครับท่านผู้ชม สายแผ่นโฟมกับกาวร้อนนะครับในนี้จะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับท่านผู้ชม มันมันไม่สะดวกนะครับมันไม่สะดวก นี่มันไม่สะดวกเพราะผม ไม่ไม่มีคนถ่ายทำและไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับไม่มีขาตั้งกล้อง จุกรูเขานี่นะครับท่านผู้ชม มันจะช่วยได้นะครับ มันจะช่วยได้เลยนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากแล้วเอามาให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูกันนะครับ สายยางแตกไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องตัดท่านผู้ชม สายอย่างนี้จุกจะเป็นสายยางบ้านเราก็ตามนะครับสายยาง เล็กๆตามบ้านเราเรารดน้ำอะไรตามหน้าบ้าน ครับนี่ท่านผู้ชม ทำเสร็จแล้วออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมตอนผมทำอาจจะไม่เห็นนะครับอาจจะไม่เห็น นี่นะครับ ไม่ต้องไปตัดนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ยางในรถนะครับไม่ต้องใช้ยางรัดนะครับท่านผู้ชม ใช้อย่างนี้นะครับ แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ เอามาบอก กล่าวกันนะครับบางคนก็อาจ ไป เห็นสายยางแตกนะครับสายยางตามบ้านเราเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นก็ดีนะครับ ไม่แต่ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับส่วนใหญ่แล้วพี่ผมเห็นก็ใช้สายยางอย่างเงี้ยนะครับยางในรถอย่างเงี้ย ไปรัดหรือไปพันนะครับอันนั้นจะทำให้ สายยางเรารูเล็กลงนะครับท่านผู้ชมโดนโดนรัดด้วยสายยางนะครับอันนี้ก็ จะมาบอกกล่าวและหาท่านผู้ชมมามาดูมามารู้กันนะครับวิธีแก้ปัญหา น้ำรั่วสายยางแตกนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ